สวัสดีค่ะ แม่อ้อยเอง วันนี้แม่อ้อยมากับต้นไม้นามมงคลค่ะ นั่นก็คือต้นเงินไหลมามรกตเขียวค่ะ น้องอยู่ในตระกูลของฟิโลเลนดอนค่ะ หรือจะเรียกว่าฟิโลเลนดอนมรกตเขียวก็ได้นะคะ ถ้าติดด่างหน่อยๆมานี่ ราคาค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ แต่ถ้าเขียวมรกตแบบนี้ก็ราคาแค่หลักสิบ แต่ความสวยไม่ใช่หลักสิบเลยค่ะ เงินไหลมามรกตเขียว ใบของเขาจะเป็นรูปหัวใจยาวๆลีๆแบบนี้ค่ะ ใบเขียวเข้มมันวาว สมกับชื่อมรกตเขียวของเขาค่ะ ต้นเงินไหลมา ถือว่าเป็นไม้มงคล ตั้งแต่ชื่อที่เป็นมงคลนั่นก็คือเงินไหลมา เชื่อกันว่าถ้าปลูกไว้ก็จะช่วยเรียกเงินเรียกทอง ไหลมาเทมาเข้ามาสู่บ้านสู่เรือนสู่กิจการค่ะ เจ้าเงินไหลมามรกตเขียวตัวนี้เป็นพืชอิงอาศัยค่ะคำว่าอิงอาศัยของน้องเนี่ยน้องจะไม่ทำร้ายต้นไม้ที่น้องไปเกาะนะคะ น้องแค่ไปโอบกอดไว้เท่านั้นค่ะ แต่เจ้าเงินไหลมามรกตเขียวตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอิงอาศัยเสมอไปนะคะ อย่างต้นที่แม่อ้อยเลี้ยงเนี่ยน้องก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ ถ้าเขาไม่ได้อิงอาศัยกับต้นไม้หรือเกาะหลักเพื่อเลื้อยขึ้นไป เขาก็สามารถอยู่เป็นพุ่มแบบนี้ได้ค่ะ เพราะลำต้นของเขาค่อนข้างแข็งค่ะ เขามีถิ่นกำเนิดอยู่แถบป่าฝนค่ะ เขาจึงชอบความชื้นสูงๆ เขาเติบโตได้ดีในพื้นที่แสงลำไรค่ะ เขาสามารถอยู่ในร่มได้แล้วก็อยู่กลางแจ้งได้ด้วยค่ะ แต่การที่จะเลี้ยงเขากลางแจ้งต้องให้น้ำเขาเพียงพอด้วยนะคะ ถ้าจะเลี้ยงให้ได้ใบเงางามแบบนี้ต้องอยู่ในร่มลำไรค่ะ ถ้าน้องอยู่ในพื้นที่ที่แดดจัดๆ ใบน้องจะแข็งและก้านค่ะ แต่ถ้าอยู่ในร่มแสงน้อยที่เลี้ยงในอาคารในห้องที่เจอแสงน้อยมากเนี่ยใบน้องก็ค่อนข้างจะอ่อนแล้วก็บางค่ะ แต่ถ้าน้องได้อยู่ในที่ที่ร่มลำไรอย่างที่แม่อ้อยนั่งอยู่นี้นะคะ น้องก็จะใบเงางามแบบนี้ค่ะ น้องเป็นต้นไม้ที่อึดถึกทนมากค่ะ เลี้ยงแบบลืมๆก็สวย เลี้ยงแบบเอาใจใส่ก็สวยค่ะ
ที่แม่บอกว่าเลี้ยงเขาลืมๆ เขาก็สามารถสวยเองได้ก็เพราะว่า เขาหากินค่อนข้างเก่งค่ะ รากเยอะมาก เขามีรากอากาศด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ
อย่างเจ้าต้นเงินไหลมามรกตเขียวตัวนี้ก็ให้กิ่งด่างแม่อ้อยมาด้วยนะคะหนึ่งกิ่งค่ะ พอเจอกิ่งด่างแม่ก็ทำการตัดกิ่งนั้นแล้วก็ไปปักชำไว้ค่ะ เงินไหลมามรกตเขียวตัวนี้เลี้ยงง่ายมากค่ะ ถ้าจะให้สวยก็เลือกที่วางให้ถูกที่แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะสำหรับ อี พี นี้แม่ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ